สวัสดีค่ะมื้อนี้อยู่กับช่องนุชซี่ ชาแนล เด้อค่ะ เทมเทม สิมาให้คุณแม่รีวิวว่านุชแต่น้อยนุชเลี้ยงยากบ่อิหยังจั่งซี้แหม ก็สิเลี้ยงง่ายอยู่ดอกเนาะแม่เนาะ <laughs> ง่ายบ่ยาย
โอ้ยเลี้ยงยาก
<laughs> เลี้ยงยากว่าซั้น
ยากยาก ว่ามันสิบ่ใหญ่
แม่นุชเพิ่นอายุเท่าไหร่ล่ะยาย
ห้าสิบ
ห้า ห้าสิบ ห้าสิบปีนี้ ห้าสิบแล้วนะคะ คุณพ่อกะจักปีอีพ่ออายุน้อยกว่าเจ้าสองปีบ่
สี่สิบเก้า
ปีเดียวหรือสองปียาย
สองปีปีหนึ่งปีหนึ่งปีเดียว
ปีหนึ่งบ่ ปีเดียว เอานี่ว่ากินเด็กบ่นี่
สั้นตัว
<laughs> กินเด็กแล้วเป็นอั่นอมตะเพิ่นว่า
เออข่อยก็บอกอยู่แล้วว่าข่อยเฒ่ากว่าเจ้าเด้อเจ้าข่อยบ่อ้าวมักอยู่ว่า
<laughs>
<laughs> ก็เอาซั่นตัวก็บอกอยู่ว่าข่อยก่อนเจ้าข่อยก็บอกอยู่
คุณคุณพ่อมาแล้ว คุณพ่อมาแล้ว อีพ่อเลามาแต่อำเภอว่าซั่นเพิ่นไปเพิ่นไปงานเพิ่นนะคะ หนูก็เลยว่ากลับบ้านมาทั้งทีก็ต้องได้คลิปนะคะ ต้องมาถ่ายกับคุณแม่ ถ่ายกับแม่กับป้ากับครอบครัวนะคะ มื้อแลงก็สิเฮ็ดให้กินกินจันยามมื้อแลงนะคะ
กุ้งแช่น้ำปลาว่าซั่นพ่อเพิ่นว่า
<laughs> พ่อเพิ่นนั่นสั่งว่าอยากกินกุ้งแช่น้ำปลาว่าซั่นก็สิได้กินกุ้งแช่น้ำปลา
เออผู้ที่มันตลาดของผมได้นางมาเนี่ย
ก็คลองถมล่ะอั่นยายจ่อยว่าอั่นไปซื้ออยู่คลองถมนี่ได้หลายว่าซั่น
อืม เออแม่นแม่นถูกอยู่กุ้งเช้านี่ แม่นหยังล่ะท่านยกไปยกมา
หน้าตาคือกันบ่พี่น้อง อันเมื่อวานนี้ลงรูปไปมีแต่คนบอกว่าโอ๊ยบ่คือจักหน่อยล่ะว่าซั่นคือเบิดเลยว่าซั่น <laughs> ทั้งสี่คนน่ะหน้าตาคือกันคักว่าซั่น
เอ้ยกับน้องเนาะ
ปะนี่ปะแปะแม่แล้วก็นุชเมื่อวานนี้ลงลงรูปไปเพิ่นก็ว่าบอกว่าอ่าเมื่อวานเพิ่นไปทำบุญเนาะค่ะอยู่วัดเมื่อวานนี้เนาะ
บุญกฐินบุญกฐินวัดป่า
บุญอันบุญบุญกฐินวัดป่าอยู่บ้านนะคะ
อ่าวันที่สิบกับบุญกฐินวัดบ้านวัดบ้านมีสองวัด
บ้าน แม่นค่ะ อ่า บ้านนุชนี่มีสองวัด วัดป่ากับวัดบ้านเนาะ
แม่นมีสองวัด สองหมู่บ้านบ้านใหญ่เติบอยู่
สองหมู่บ้านนะคะ
เออ
พ่อเลาบ่รู้ว่าถ่ายคลิปเลาฮ้องมาเว้านำเฉย <laughs> ยายเต้นเต้นเต้นนั่นน้อยน้อยเลี้ยงยากบ่
รู้ยากอยู่ ยากยากอีหลีพุ่นล่ะ ยากจนว่าสิเลี้ยงบ่เอาอีกพุ่นล่ะลูกได้ผู้เดียวล่ะคิดว่า
ยาย
ขายาวๆซะล่ะหัวบ่โป
มี <laughs> มีรูปบ่
ปานนกจิบเฟียง เนาะยายเนาะ ว่ามันสิเลี้ยงบ่ใหญ่ป้อนข้าวพุ่นโรงเรียนพุ่น รอบกินข้าวจั่งกินบ่รอกูก็บ่กินแล้วสั่นตัว
<laughs> ขาขายาวๆละเลียอยู่บ่
เออขายาวๆเออขายาวๆ
ออกมาจักโลแม่
สองโลสอง
ผู้น้อยเลยนะผู้น้อยแม่นบ่
<laughs> สองโลสองห้วยซ้ำซ้ำมีแกงไม่โตรดขาไม่โตปัดปัดเลย ใส่เขียวย่องย่องอยู่ตัวน้อยๆใส่เขียวย่องย่องอยู่
<laughs> คือยังสิบ่ใหญ่นี่บ่
บ่ได้บำรุงเนาะแต่สมัยที่กี่ท้องก็บ่ได้บำรุงเนาะก็แก่
ได้ฝากคันได้ฝากหยังบ่
ฝากครรภ์อยู่แต่ว่าบ่ได้บำรุงสมัยแต่กี้
อืมได้กินยาคือจั่งซุมื้อนี้บ่กินยาคลินิกบำรุงอิหยังจั่งซี้บ่บ่
บ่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 ได้กินยาหยังเขาบ่ได้ยาหยังบำรุงครรภ์ก็บ่ได้กิน
แบบแบบ แบบธรรมชาติจั่งซี้บ่
แม่นมีลูกท้องเงียไปหาเลื่อยไม้กับผัวเสยหาเลื่อยไม้จนออกท้องเก้าเดือนยังไปเสยอยู่ขึ้นกันแท้ลงกันแท้ได้เสย
<laughs> ออกอั่นออกอยู่โรงบาลติ
ออกโรงพยาบาลแต่ว่าก็ออกง่ายอยู่ผู้น้อย
<laughs> สองโลสองเนาะ
<laughs> เออสองโลสองออกง่ายอยู่ผู้น้อย <laughs> ตัวที่เลี้ยงไงบัด
ใหญ่คราวเดียวซุมื้อนี้ส่ำส่ำส่ำหยังอะส่ำช้างแล้ว
เออ
<laughs> ผู้น้อยนึกว่าสิบ่ใหญ่เพิ่นว่า
ได้น้อย ว่ามันสิบ่ใหญ่แล้วยายใสจนว่าเนาะยายไปเนาะว่านางลูกมันขี้บักเหลืองว่าซั่นลูกมันบ่ใหญ่ดอกเพิ่นว่า ยายใสว่า <laughs>
ก็ใหญ่ใหญ่มากก็หน้าหน้าตาก็สิประมาณนี้ก็สิคือคือคุณแม่คุณแม่งามแบบใดลูกก็สิงามจั่งซั้นเนาะ <laughs> แต่อั่นแต่อั่นน้อยน้อยนี่มีแววแบบคือจั่งแบบขี้ดื้อเดะพี่น้องแบบงานวัดนี่โอ๊ยข้อยซื้อปืนเด้อแบบผู้ชายโลด
ผู้ชายผู้ชายโลดเตะตะกร้อเตะบอลขับรถอีแต๊กแต๊กพู้นนำพ่อ
โอ๊ย อันยามมันยามไร่ยามนาเนาะพี่น้องเนาะแบบไถนาหดแหมบ้านเราเอิ้นไถไถไถนาหดเนาะ
ไถนาหดขับรถอีแต๊กแต๊กเสย
อยากขับเลยอีแต๊กๆเห็นพ่อขับจั่งซี้ก็ให้เลาสอนบัดนี้ก็ไถนาหดช่วยเลาเด้อแบบแบบผู้ชายโลด
ไอ้แต๊กแต๊กแก่ข้าวฟ่อนเสยแหล้ว
<laughs> แบบขี้ดื้อโลด
เออบักเคิงหัวหมุนอยู่นำกัน
มีมีมีอ้ายอยู่ข้างบ้านนะคะแบบว่าก็เล่นนำกันเนาะแบบเล่นเล่นนำกันแบบแบบผู้ชายเดะพี่น้องแบบไปไร่ไปนาจั่งซี้แหมไปเบิดซุอย่างยิงกะปอมข้อยก็ไปเดะพี่น้องแบบผู้ชายเล่นนำผู้ชายโลดแบบฮ้วยบ่บ่มีแววผู้หญิงเลยแหม <coughs> แต่งตัวนี่บ่ฮ้วยแบบแบบแบบผู้ชายโลดยามบุญบ้านบ่ขอเงินซื้อปืนเดะขอเงินแม่ซื้อปืน
<laughs>
อีแม่ว่าสิซื้อมาหยังว่าซั้นหมู่เขาบ่เล่นจักเทื่อว่าซั้น
รถ รถแมคโครพู้น
ซื้อรถแมคโครรถบังคับ
เออ <laughs> รถแมคโครรถบังคับพู้นรถแนวเพิ่นมัก
<coughs> แม่ก็แม่ก็บ่ให้ซื้อเดะแบบคุมไห้นะไห้ว่าซั้นอยากได้ยามบุญบ้านเขาเจ้าสิมาขายขายของเล่นนะพี่น้องแบบคือจั่งสไลเดอร์แบบขายปืนขายตุ๊กตาบาร์บี้ข้อยบ่เบิ่งตุ๊กตาบาร์บี้นี่นุชบ่เบิ่งเลยแอ่วซื้อปืนอย่างเดียวแบบอันบอกละร้อยซาวบอกละแปดสิบจั่งซี้แหมพี่น้องซื้อกระสุนพร้อมเดะซื้อกระสุนถุงละห้าบาทแต่กี้ซื้อแล้วก็แล่นแล่นยิงกันกับผู้ชายแบบอ้อมวัดแหมพี่น้องหมู่หลายบ่เล่นกับผู้หญิงเดะเล่นแต่กับผู้ชายแบบคือทอมโลดแบบแล่นแล่นยิงปืนแบบจั่งซี้โลดขี้ดื้อยืนหนึ่งโลดนุชนี่ ยามไปโรงเรียนนี่บ่ยามยามมื้อเช้านี่บ่มีดอกอยู่อั่นเล่นนั่นหมู่เขาสิสิเล่นแบบว่าอ่าตุ๊กตาอั่นกระดาษแหมพี่น้องแบบอันละสองบาทสามบาทแหมเขาก็สิพากันผู้หญิงเขาเล่นจั่งซั้นเนาะเล่นเต้นยางเล่นอิหยังนุชบ่เล่นเดะนุชเล่นบ่เป็นนุชนุชแล่นอั่นแล่นเตะบอลนำผู้ชายในสนามอั่นฟุตบอลพู้นเดะแล่นเตะบอลนำเขาเจ้าเสยแบบเต้นยางนี่เต้นบ่เป็นดอก อันคันว่าบัลเลต์ก็ก็ตีได้ก็คือความหมายก็ตีตีตีบัลเลต์นี่ตีได้ค่ะ
เตะตะกร้อ
เตะตะกร้อเล่นเปตองไปจั่งซั้น
มัก แนวมักเตะตะกร้อเล่นเตะตอง
เดาะตะกร้อไปแข่งเดาะตะกร้อแต่กี้แล่นเตะบอลนำผู้ชายบึ้มบึ้มเลยแบบ
เป็น เป็นนักกีฬาตัวเอกของนักเรียนหมดตัวของโรงเรียนหมดตัวน่ะ
<laughs> ขี้ดื้ออีหลี
<laughs> เตะตะกร้อผู้หญิงเสย
ส่วนมากแต่กี้หมู่นี่บ่คือความหมายหมู่ก็มีแต่เล่นวาดรูปเล่นอิหยังจั่งซี้แหมนุชเล่นบ่เป็นเดะเล่นนั่นยิงอิหยังก็แม่ยิงอั่นยิงลูกแก้วนะเนาะ
อืมตาแมว ตาแมว
เป็นโหลเล่นกับผู้ชายนี่นำเดินเรือนนี่บ่โอ๊ยสุดยอดเลยบ่มีความเป็นผู้หญิงแม้แต่นิดเดียวบ่เคยใส่พร้อมเด้อกระโปรงแล้วซาดโลดบ่บ่ใส่กระโปรงจักเที่ย
ใส่เสื้อสายเดี่ยวบ่เป็น
<laughs> แต่งตัวอั่นยามยามกลางวันจั่งซี้ก็ไปเล่นนำเขาเจ้าไปหาเลาะเล่นน้ำนำผู้ชายพู้นเดะพี่น้องแบบเล่นน้ำเล่นหยังปีนกกมงกกไม้แหมยามมื้อแลงแม่นำหาบัดยามยามยามแลงนี่ขี้ดื้อเดะนุชนี่ขี้ดื้อแรง
มาเขาให้แม่
<laughs> บัดนี้เรียนจบเรียนจบ ป.หก แล้วพี่น้องคือบ้านบ้านบ้านเรานี่มีโรงเรียนประถมฮอด ป.หก เนาะเรียนจบ ป.หก ก็ต้องไปเรียนม.ม.หนึ่งอยู่ทางอื่นในตัวอำเภอหรือว่าบ้านใกล้เคียงจั่งซี้แหมพี่น้องนุชอั่นหมู่เขานี่ก็เรียนโรงเรียนเริงวุ่นวุ่นโรงเรียนในเมืองน่ะแหมเจ้าของบ่เรียนเดะปั่นจักรยานอั่นอั่นไปเรียนอยู่อั่นบ้านอั่นในตำบลแหมอ่าตำบลกุดแห่เนาะก็มีฮอด ม.สามนะแหมเนาะ
อืม
ก็แอ่วอีแม่ซื้อจักรยานจักจักรยาน แอล เอ บ่คือยาย
เออจักรยานเอว
แอล เอ ปั่นไปอั่นอั่นโรงเรียนนำหมู่ยามอั่นยามมื้อเช้าก็ออกไปแต่เช้าเนาะมันหมู่หมู่สี่จักคันวะสี่ห้าคันเนาะ
สี่ห้าคน
อันจักรยานสี่ห้าคันหมู่ก็สี่ห้าคน <laughs> ก็พากันปั่นไปโรงเรียนมื้อฝนตกก็เปียกม่อนยอดซั่วสิฮอดโรงเรียนบัดแต่ว่าขึ้นอั่นฮอด ม.หนึ่งเนาะได้ปั่นจักรยานฮอด ม.หนึ่งเนาะยายเนาะ ม.
อืมซื้อมอไซค์เออขี่มอไซค์ซื้อมอไซค์
สองจั่งได้มอไซค์เนาะ หมู่เขายัง <laughs> หมู่เขายังพากันปั่นจักรยานอยู่เจ้าของขี่มอไซค์แอ่วแอ่วเอามอไซค์นะขี้ดื้อเดะหนูเป็นคนเป็นคนที่ดื้อแรงแบบแอ่วเอามอไซค์ได้มอไซค์ก่อนหมู่ขี่ไปโรงเรียนก่อนหมู่
ได้มาแล้วมาแล้วแต่งบาดมอไซค์แต่งคือผู้ชายใส่ล้อโล
ใส่
ใส่ล้อโล
<laughs> ปาดเบาะ
บาดเบาะเฮ็ดล้อน้อย
เฮ็ดเบิดซุอย่าง แบบขี่ขี่
วันผู้ชาย
ขี่ธรรมดาขี่ขี่บ่เป็นนะต้องแต่งเดะ
ขี่ซื้อรถได้สองคันเฮ็ดแต่งมันสองคันเลย
<laughs>
เอาแบบเก่าบ่เอารถที่มาไปซื้อล้อโลสีทองมาใส่
ความดื้อของหนู
ความดื้อ
ดื้อ
ความเป็นผู้ชายเพิ่น เออ
บัดนี้อันชุดนักเรียนแม่นบ่เขาสิใส่ชุดนักเรียนประมาณอาทิตย์หนึ่งอ่าเรียนห้ามื้อเขาสิใส่ชุดชุดนักเรียนประมาณสามมื้อแล้วก็ชุดลูกเสือชุดอ่ามื้อหนึ่งแล้วก็ชุดพละมื้อหนึ่งแม่นบ่ นุ่นนี่ฟาดใส่ชุดพละทั้งสี่มื้อเลยใส่สี่มื้อ นักชุดนักเรียนบ่เห็นนุ่นใส่ดอก ยากใส่ชุดนักเรียนใส่แต่มื้อสอบโลดพี่น้อง ชุดพละนี่ใส่สี่มื้อใส่ชุดอันลูกเสือมื้อเดียว รองเท้าผ้าใบนี่บ่ ครูให้ใส่สีสีดำแม่นบ่บ่หนูซื้อ Converse สีขาว
อืม
<laughs> ความดื้อของหนูนี่อู้สุดยอดปั่นจักรยานไปโรงเรียนแม่นบ่หนูนี่บ่ทันตื่น ตื่นอาบน้ำไปพอดีไปฮอดกาเข้าแถวเลยนะจั่งซี้แบบประมาณจั่งซี้นะค่ะ ก็ใส่ชุดพละแล้วไป แม่สิท้วงประจำใส่ชุดบ่คือหมู่คือพวกเสื้อคือจั่งเสื้อพละจั่งซี้
สีแดง
อ่า โรงอันโรงเรียนเขาสิมีให้แม่นบ่พี่น้องแบบสีแดงสีเขียวเขามีสองตัวเราสินอกกรอบแหน่จักหน่อยไปเอาเสื้ออ้ายมาเสื้อเสื้ออ้ายเพิ่นเรียนโรงเรียนอื่นก็เอาเอามาใส่จั่งซี้แหมใส่เสื้อกีฬาข้างนอกไปเข้าเข้าเรียนแหมพี่น้อง โอ๊ยความดื้อหนูนี่สุดยอดอีหลี
มึน ดื้อๆนะมึน
แม่ว่ามึนว่าซั้น มึนอยู่บ่แม่
เบิดเท่านั้น
ใหญ่มานี่เว้าง่ายบ่
ตกนี้มากก็เว้ายากคือเก่า
<laughs> ยากเว้ายากคือเก่าเพิ่นว่าซั้น <coughs> ก็เรียนจบ ม.สาม หนูก็
แต่นิสัยดีอยู่
อืม
ก็ใช้ได้อยู่เรียนจบแบบจบทุกอย่างนั่นล่ะโอเคอยู่
ก็เกรดก็ถือว่าก็
เกรดก็เกรดดีอยู่
จะกลางกลางอยู่ ก็ได้อยู่
มันอยู่แต่ว่าก็เรียนนิสัยเก่งนิสัยดีเรียนหนังสือจบ
บู๊ยเพิ่นญ้องลูกเด้พี่น้องญ้องญ้องญ้องแล้ว
เออโดยที่บ่ บ่มี บ่มี บ่มีแนวบ่ดีแหละดีเบิดทุกแนวล่ะหวะพูดถึงว่า
บ่ได้แก้แถวก็บ่ได้แก้อิหยัง
เออบ่มีได้แก้งานบ่มีได้แก้รอ
บ่มีว่าบ่บ่มีแบบว่าครูโทรมาหาจักเทื่อเดะ
เออบ่มีผู้ปกครองเขาก็ดีอยู่
ปกติผู้อื่นนี่เขาสิครูครูเพิ่นสิโทรหาแม่นบ่ว่าลูกบ่เข้าเรียนเด้ออันนั้นอันนี้ลูกเจ้าติดหั้นติดนี่เด้อ
ก็เรียนจบจน จบปวสก็โอเคอยู่จบด้วยดี
แต่ว่านุชนุชนี่บ่มีแม่นนุชขี้ดื้อแต่ว่านุชเข้าเรียนนุชส่งงานนุชนุชบ่เคยติดแถวบ่อิหยังจั่งซี้แหมแบบว่าบ่เคย
เออ บ่ บ่เคยขาดเรียน
หูฮอดแม่อิหยังจั่งซี้แหมแบบ
บ่เคยขาดเรียนดอกดีอยู่
แบบครูครูนี่สิบ่โทรฮอดแม่จักเทื่อโลดนะจั่งซี้แบบคือความหมายมันก็ดียามโทรนี่โทรมีแต่ว่าไปประชุมไปประเมินอิหยังจั่งซี้นะพี่น้องแบบประชุมผู้ปกครองอิหยังซื่อจั่งซี้ อันหมู่เขานี่ลางคนก็แบบว่า หูฮอดพ่อฮอดแม่แล้วลูกเจ้าบ่เออบ่มาเด้ออันนั้นอันนี้เพิ่นก็ดีใจเดะเพิ่นว่าลูกเพิ่นโอ้ยใครอยู่มันขี้ดื้อแต่มันก็ก็เรียนก็เรียนจบอิหยังจั่งซี้แหมพี่น้อง เป็นคนที่ถามว่ากินเหล้าเก่งบ่ก็บ่เก่งปานใดดอกแต่ว่ากินได้ก็ต้องไปเรียนได้จั่งซี้แหม นุชน่ะ
แต่น้อยน้อยบ่ได้กินดอกมากินช่วงนี้ล่ะช่วงไปเรียน
<laughs> เรียนนั่นนั่นตอนนั้นปวส
ปวสนี่ล่ะเริ่มกินปวสแต่น้อยก็โอเคอยู่
ก็ไปเรียนกะจบมสามนี่ก็ไปเรียนวิไลเนาะยายเนาะอ่าเรียนเรียนสายอาชีวะเนาะเรียนคอมพิวเตอร์ธุรกิจนุอ่าเป็นจั่งใดล่ะมักถ่ายรูปมักมักถ่ายรูปมักเฮ็ดเกี่ยวกับคอมจั่งซี้แหมพี่น้องมักเล่นคอมเล่นนั่นเล่นนี่จั่งซี้แหมก็เลยประมาณนี้ล่ะค่ะก็เรียนเอกคอมพิวเตอร์ก็จบจบปวสเรียนห้าปีเนาะแม่เนาะ
แม่น
ปวชสามปีแล้วก็ปวสสองปีค่ะก็จบจบเอกคอมพิวเตอร์ธุรกิจเนาะลืมหมดแล้วคืนครูเบิดแล้วซุมื้อนี้ <laughs> คืนครูเบิดแล้วแต่กี้นั่นบ่ตอนแรกขอขอแม่เดะว่าอั่นอยากพักหอเว้ยไปยายพักหอได้บ่อิหยังจั่งซี้แหมแบบหมู่เห็นหมู่เขาพักหอคือจั่งพวกพวกหมู่หนูพวกโบพวกอั่นอิหยังจั่งซี้เขาเขาสิพักหอหน้าหน้าวิไลแม่นบ่แบบอยากอยากพักคือเขามาขอแม่ยายไปพักหอได้บ่อิหยังจั่งซี้เลาก็ด่าแม่ก็ด่ากลับมาว่าสิมาพักหออิหยังเรือนบ่ได้ไกลคือเขาว่าซั้นเรือนห่างจากอั่นอันนี้ประมาณจักโลยายเจ็ดโลเนาะ
โบมันก็อยู่ไกลเนาะมันก็แม่นอยู่
เจ็ดโลอิหยังจั่งซี้แหมพี่น้อง
เจ็ดโลหนึ่งจากนี่ไปโรงเรียน
เพิ่นก็ไปกลับก็ขี่ไปกลับก็ได้ตั่วว่าซั้นเพิ่นหวงลูกสาวย้านย้านจั่งใดแหล้วเพิ่นเพิ่นบ่อยากให้พักแหมพี่น้องตอนแรกขอเพิ่นพักหอนะย้านลูกหลอยกินเหล้าอิหยังจั่งใดบ่รู้บุ <laughs> เพิ่นเพิ่นบ่ให้พักเดะแต่ว่าหนูยามยามยามมื้อเช้าหนูตื่นไปโรงเรียนนี่บ่แม่ก็บ่ค่อยได้ปลุกเดะแบบคือจั่งความความหมายว่า
รู้จักหน้าที่เจ้าของอยู่
มีมีความรับผิดชอบอิหยังจั่งซี้แหมคือความหมายว่าฮอดเวลาตื่นหนูก็ตื่นลางเทื่อไปสายเลาก็บ่ปลุกเดะเลาก็รู้ว่ามันก็สิตื่นเองมันนั่นล่ะอิหยังจั่งซี้แหม
เอาหน้าที่เจ้าของรับผิดชอบได้เนาะ
<coughs> ยามมื้อเช้านี่บ่ค่อยได้กินข้าวดอกตื่นแล้วแต่งตัวแล้วก็ขอเงินแม่เดขอเงินแล้วก็ไปเรียนแต่ว่าหนูใช้อาทิตย์ละห้าร้อยเนาะยายเนาะ
แม่น
ก็รวมห้าร้อยนี่คือคือรวมเติมเติมเติมน้ำมันอิหยังจั่งซี้แหมพี่น้องก็รวมเบิดแล้วรวมกินรวมอยากก็ให้อาทิตย์ละห้าร้อยคันบ่พอขอใหม่จั่งซี้
เบ็ดเสร็จ
<laughs> ก็เป็นมันเป็นช่วงที่คำว่าอั่นเรียนหนังสือนี่เป็นช่วงที่มีความสุขสุขที่สุดแล้วล่ะแบบคือจั่งมันสำบายที่สุดแล้วเนาะนึกว่าก็พอเรียนจบมาก็ต้องหางานทำนู่นนี่นั่นแต่สมัยเรียนหนูก็กลับมาช่วยแม่เดะช่วยแม่งบเลขอิหยังจั่งซี้แหมมื้อมื้อใดเลขไทยออกนี่บ่โอ๊ยขอครู <laughs> ต้องมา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 เฮ็ดงานช่วยแม่ก่อนอิหยังจั่งซี้เนาะโอเคค่ะหนูก็บ่มีหยังหลายก็มาให้แม่รีวิวซื่อแบบมีแววว่าบ่ได้คือแบบนิสัยหนูส่วนมากก็บ่บ่ได้คือคือคือผู้หญิงบ่แม่เออความคิดเจ้าแต่ว่าข้อยข้อยคนคือผู้หญิงบ่
ก็ ก็ผู้หญิงอยู่แต่ว่าแบบว่าแบบว่า จั่งใดล่ะแต่ว่าตัวก็เป็นผู้หญิงแต่ว่านิสัยแบบว่าออกไปห้าวๆจั่งซี้นะเป็นเป็นเป็นผู้หญิงที่ห้าวๆสิบ่บ่บ่แม่นหวานแหววประมาณนั้นสิบ่ใส่กระโปรงบ่ใส่เสื้อสายเดี่ยวบ่แต่งตัวแบบหวานหวานก็เป็นผู้หญิงอยู่แต่ว่าก็แต่งตัวแบบห้าวๆ
ก็จะว่าเอาลูกไผ่มาฝากนำเนี่ยพี่น้อง
<laughs> เป็นจั่งซี้แต่น้อยน้อยพู้นเป็นแต่ใดมาเป็นเป็นเป็นบ่มักใส่แบบธรรมดาผู้หญิงเนาะเขาต้องเอ่อใส่กระโปรงใส่เสื้อสายเดี่ยวเออ
<laughs> ใส่ เล่นนั่น เล่นคือผู้หญิงแหมแต่ว่านุ่นบ่บ่มีเลย
บ่มีใส่กางเกง กีฬากางเกงเสื้อกีฬากางเกงกีฬาตลอด เป็นจั่งซี้เป็นจั่งซี้แต่ใดมาล่ะเป็นแต่น้อยน้อยพู้น
<laughs> บ่มีแววแววผู้หญิงเลยในความความคิดมาเต้นนี่จังว่าได้มาเป็นผู้หญิงแหน่นิดหน่อยคือคือตอนตอนไปเต้นนำมันไอ้แพรวนะแม่เนาะ
แม่น
โอเคค่ะพี่น้องเดี๋ยวมื้อใดเดี๋ยวว่างๆสิมาถ่ายคลิปเฮ็ดแนวกินอิหยังกับแม่อยู่เอามื้อว่างๆได้กลับมาบ้านนี้เนาะมื้อนี้จะมาถ่ายคลิปกับคุณแม่มื้อนี้ก็มีส่ำนี้ล่ะ <laughs> ก็ให้เลารีวิวลูกสาวว่าลูกสาวนี่เลี้ยงง่ายบ่โน่นนี่นั่นบ่โอเคค่ะมื้อนี้หนูจะมีคอนเทนต์มาเว้ากับอีแม่เนาะมีการมีมีมีเว้าส่ำนี้ล่ะค่ะก็สัมภาษณ์ให้ฟังว่าแต่น้อยหนูเป็นจั่งใดมีความแก่นความห้าวความซ่าความดื้ออิหยังแบบใดจั่งซี้แหม
ห้าวเป็นผู้หญิงห้าว
<coughs> อันนี้เว้านี่แค่แค่บ่ถึงครึ่งเด้อพี่น้องอันนี้แค่บ่ถึงครึ่งอันนี้เอาจิบๆไปก่อน <laughs> แม่นหนูเป็นคนที่กินกินได้เบิดแม่เลาเฮ็ดหยังกินกินได้เบิดทุกอย่างอีหลีเป็นคนบ่หีแนวกินแหม
แต่ว่าเลี้ยงง่ายกินได้เบิดซุแนว เป็นคนบ่เฮ็ดแนวกิน
เป็นเลี้ยงง่ายกินง่ายจั่งซี้แหมโอเคค่ะขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ทีมงานแล้วก็นุชพร้อมด้วยค่ะก็ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะคะที่ติดตามอยู่นะคะอ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยค่ะพี่น้องเดี๋ยวมื้อหน้านุชมาเฮ็ดคลิปให้เบิ่งใหม่เนาะโอเควันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ